สวัสดีครับผม สวัสดี ของ ปลายฝนภาคใต้อีกวันหนึ่งนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมพามาแล แปลงตัวอย่างนะครับผมสำหรับคนที่ว่ากิดอีปลูกหรือว่าอีตำต้นปาล์มกันนะครับผมแต่ว่ายังเหลือพันปาล์มไม่ตกที่ว่าไม่รู้ยอพันอะไรดีมีพันอะไรมั่ง วันนี้นะผมพามาแล พันปาล์มพันหนึ่งนะครับผมก็คือพันโกลเด้นเทนรานะครับผม ก็ไกไม่รู้ว่ามันเป็นพันเปลือเดี๋ยวผมพาไปแลตัวอย่างนะครับผม แต่ทางนี้ทางนั้นรายละเอียดกล้องชนิดพันธุ์นั้นเข้าไปแล search แลตาม Google ได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ เรามาแลหน้าตากันดิเวลามันเติบแล้วมันปั่นปลือช่วง1 ปี 2 ปีก่อนนี้ปลูกให้มันปั่นปลือ ก็ติดตามผมไปแลกันเลยนะครับผม ครับผมปั่นปาล์ม เทเนราก็เรียกว่าปั่นปาล์มเทเนรานะครับผม มันมีตัว รหัสของเขาอยู่นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้น <coughs> สำหรับคนที่ว่า ยังเหลือกพันปาล์มไม่ตกที่นะครับผมพันปาล์มเทเนราเป็นพันปือวะ เดี๋ยวผมพาไปเล่เลยนะครับผม ก้าวไก่เล่ก้าวเล่ หย่อนลังก็ก้าวไปเล่ได้นะครับผมหย่อนลังเรามีคลิปให้เล่แล้วกันนะครับผมช่วงปลูกก็จัดการสวนบันปือนะครับผมทั้งนี้นั้นเราไปเล่ ตอนเล่ตะไล กล้องเทนรากันนะครับผมเพื่อใคร เอาไว้ตัดสินใจในเหลือกพันปาล์มกันแล้วนะครับผม นี่ครับผมวันนี้เรามาโยกล้อง ส่วนปาล์มกล้อง คุณวิรัตรัตนพันธ์นะครับผมแปลงนี้ ผมพา หรือว่าผม ได้ทำคลิปไปแล้วกันก่อนหน้านี้นะครับผมข้าไปเลยย้อนหลังได้นะครับผม การจัดการปาล์มเหล็ก ช่วงปลูกก็จัดการกำลังปลือ แล้วก็ติดตามมาแล้วกันนะผมมีแปลงตัวอย่าง กล้องพันเทนราอยู่กันนะครับผม เป็นก็จวงเขาปลูกมาแล้ว ครับเป็นปาล์มเล็กนะครับผม พัฒนาการว่างการจัดการของเขาปันปือเดียวคอยติดตามกันแล้วครับผมวันนี้มาเลย ปันปาม ที่กล้องส่วน คุณวีระรัตนพันธ์เกษตรกรเรากันนะครับผม ต้องก็ขอบคุณกันนะครับผม ติดตามพ้น การเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เนี่ย รายละเอียดก็เข้าไปเลยใน Google เชิญเลยใน Google ได้นะครับผมหรือว่าสอบตาม ผู้ผลิต หรือว่าตัวแทนจำหน่าย ก็ได้นะครับผม คือเบื้องต้นก็พันปาล์มเทเนรานี่ถึงทลายมันนั่นข้อทลายมันจะยาวมันจะแตกง่ายอ่ะนี่ครับผมจะเลยนี่โก้มันอยู่ตรงนี้ นี่โก้ กระติงนี่ทลาย โบพันปาล์มเทเนรานี่ คอมันจะยาวแต่ง่ายครับผม แต่ง่ายส่วนนี้ก็วางไว้กาวกุ่นกาวนะครับผม ตามหลักวิชาการ พันปาล์มกันนะผม เนี่ย รายละเอียดก็เข้าไปเลยเพิ่มเติมใน Google เลยได้นะครับผมเดี๋ยวผม จะฝาก Link ไว้ใต้คลิป เนี่ย ศาสนากง ทลาย เราอย่างน้อยเราได้รู้จักมันครับผม เราได้รู้จักหน้าตามันพ้นมัน ที่เราแต่งได้อนาคต นี่หน้าตาของเทเรรานะครับผม นี่แหละ คือ ผมเมื่อว่าจอง ได้ทำคลิปไปมี สามสายพันธุ์ครับผมข้าไปเลยย้อนหลังได้ครับอีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็น ยูนิวานิชปันยูนิวานิชนะครับผมซึ่ง อีกตัวหนึ่ง เลดี้กาน่านั่นแหละสามตัวที่ว่าเขา เกษตรกรเขานิยมกันนะผม เนี่ยแปลงนี้ นี่ปีแรกนะครับผมปีแรก ที่เขาเริ่มเก็บมั่งแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วบางส่วนก็จะไม่ เขาจะแต่งตุ่มนะครับผม แต่ว่าแต่งตุ่มมันก็ได้ข้องใช่ไหมครับนายโย แต่งตุ่มไว้มันเรียบร้อยโลหนึ่ง ตะลายหนึ่งร่องถึง3 โลนึง คิดเลยโลกี่บาทนะโล7 บาทออกถึง7 บาทนะ คือมันเป็นราคามันเป็นเบียร์เป็นนะครับแต่งเบียร์ตุ่มมัน ถึงจะถ้าว่าแต่งเบียร์ตุ่มก็แต่งไหมครับ แต่ตามหลักวิชาการคือเขาจะ เลียงลำต้นนะครับแต่งตะไลออกเลียงลำต้นนะ คือโบทางนี่จะไม่แทงตุ่มนะครับ เนี่ยนับจันคือมันจะมี อันนี้แหละว่า ตั้งแต่มันเริ่มรุกกัน พ้นแต่ว่ามัน แดงมานี่ต่ำจริงมันนั่นแล้วนี่เริ่มรวงแล้ว นี่ เป็นพ้นปะเนี่ยก็เริ่มเก็บตั้งแต่ตอนเนี้ย คือเรียกว่าตอนนั้นเป็นน้ำมันเลย ผม มาเลยหน้าตาของเทเรรากัน นี่นะ เลยตั้งเลยอย่าตั้งนี่นะไหม ช่วงนี้ตั้งมัน ช่วงนี้ ช่วงปีแรกนี่นะไหมตั้ง ช่วง ระหว่างต้นนี่ เห็นไหมยังมี ช่วงนี้ก็มันก็ไม่ถึง3 เมตรที่ ทาง2 เมตรครึ่งได้ ข้ามปี แรงว่า ตามนักวิชาการ9 คูณ 9นี่ปลายใบจนปลายใบแล้วมันนั่นนะ แดดตรองทึ่งระหว่างเนี้ย แดดยังตรองทึ่งนะครับ การเก็บพ้นการทำเกษตรนี่ การจะได้รับพ้นการแซงแดดตรงตรองทึ่งใต้โคนนะ ก็ลอง แลเก็บเกี่ยวความรู้ เล็กๆน้อยๆได้กับเกษตรกรเรา ทำให้ เราเก็บผลผลิตให้ได้มากตาที่ควรให้ได้รอยรับ100%อย่าไปถึงร้อยเลยครับให้ได้ข่าวทิพย์ตา อันนี้ว่าตรงหันปือ <coughs> ไม่ใช่ว่า หนึ่งรายแล้ว ยัดก็เต็มเปรียแบบนี้ปกติแล้วคือตามหลักแล้วคือ โยมัน หยิบร่อง หยิบร่องตอนแต่ผมจำไม่ผิดนะครับอยู่ประมาณนั้นนะ ก็ไม่เกิน25 ตอนเนาะตา อันนี้ ข้าไปเลยรายละเอียดได้ครับบางทีผม อาจจะจำผิดพลาดก็ได้นะครับผม ทำไมหนึ่งรายมันโยประมาณ20 กว่าตอนมันนี่ ก็เขา วิจัยไว้แล้วครับ การรับผลผลิตตามที่ว่า จำนวนตันนั้นหนึ่งรายต่อหนึ่งปี เขาทำมันเปลืออยากได้เมื่อที่เขาหวานเขาต้องทำตามเขาที่เขาวิจัยอะไรครับผม ไม่ใช่ว่ายัดไปเป็นนาที่ตอนมันนี่ไม่ใช่ครับ ปริมาณตอนมาก็ไล่ตะไล่มามันครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่มีครับ มันจะหลีป้อมครับ เดี๋ยวผม มีแปลงตัวอย่างจริงๆแล้วมีแปลงตัวอย่างครับแต่ว่าหนึ่งรายยัดไป70 ตนมันเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาปลูก เทียบง่ายๆว่าทิปตอนกลางเรื่องเนี่ยได้มากว่า70 ตนที่เขาปลูก นี่ไงก็เหมือนกองแอดมินเองไปเนี่ย ยัดนะแน่นเปีย นะ คือจะได้รับผล100%ไปตามที่เขาวิจัยนะครับผม เขาวิจัยมาให้เราแล้วครับผมวิจัยให้เกษตรแล้วล่วงเขา ทำการวิจัยหมดแล้วเพื่อเกษตรกรได้รับผลผลิต ได้ตามที่เขาว่านะครับผม นั่นเองไม่ใช่ก็ว่าคือตามเขาวิจัยไม่ใช่ก็ว่า คือบางที่เราไปตามที่เขาว่าไม่ได้ ต้องไปตามวิจัยนะเพราะว่ามีหลักฐานการอ้างอิง ข้อมูลที่ชัดเจนข้อมูล เกษตรกร ในการทำเกษตรนี่ให้ได้รับผลที่100%นั้นก็ต้องไปตามที่เขา วิจัยนะครับผมไม่ใช่ไปตามที่เขาว่า นี่ครับผมจากที่แอดมินเก็บข้อมูลมานะครับผม แล้วก็ ไปตรวจโน้นตรวจนี้มาเนี่ย เราทำเกษตรหรือว่าเราปลูกปาล์มมานี่เราก็ต้องไปแล่ตัวอย่างของเพื่อนของมั่งครับ ใช่ไหมครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมให้ พาไปชมเทเนร่าอีกส่วนหนึ่งนะผม เนี่ย นี่ก็กำลัง ปลูกกำลังงามเลยครับก็ อันนี้ปาล์มเล็ก ถึงแปลงนี้ ลองเข้าไปย้อนคลิปผมจำไม่ ถ้าจำไม่ผิดแล้วปี ได้ไหม ที่ก็ปลูกนี่เพราะว่า ก็มาที่มาลงแปลงนี่90 วัน คืออยู่ในตุ้งกัน90 วัน ไม่ใช่ มันครับ90 วันกัน ที่ว่าจากตุ้งถึงเรามาลงดินนั้นอันนี้ ถึงว่างเวลาไปรับมาแล้วรับต้นมาแล้วมาถึงลงกันไม่ได้ครับต้องอนุบาลไว้ก่อนแล้วเพราะว่าในการคนตรงมานี่ รากมันจะ เกลื่อนนั้นมันจะ รากมันจะช็อตไปนิดนึง คือจะงักกันจะเริ่มเติบโตแล้วทำให้มันตายได้มาตึงโปลกัน เดี๋ยวก่อนผมก็ เราก็ทำคลิปเป็นอีกทีนะครับผม จริงๆแล้ว อยากไปทำคลิปตอนที่เขาลงแปลงไปไม่ทันเขาทุกที่ครับ การวัดการจัดการการ ไอ้ปักหมบแล้วก็ทำกันปันเปลือเนี่ยนี่เดี๋ยวผมอยากทำคลิปให้ แลกันตามหลังนะครับผม นี่มาแลหน้าตานะครับผมนี่เลยนะ ลำต้นมัน ผมไม่เลยไปนี่นี่เลย ลักษณะของลำต้นนะ นี่มันกอไปนี่เดี๋ยวตึง เริ่มจะ เนี่ยคือเทอร่ามันจะเป็นแบบนี้ นะ คือปลูก เขาปลูกคือปลูกใบปลายใบใหญ่ เรียกว่า เต็มทีแล้วตัวเต็มทีแล้ว ปลายใบกับตอนนี้ครับไปตอนนู้น คือตรงนี้ไอ้ตัวคือ ถ้าผมเองงั้นอยากมีพื้นที่ว่างอยู่แบบนี้ ถ้าเต็มทีแล้วนะแต่ว่านี่คือกาวคูณกาวคือปลายใบจนปลายใบ คือที่ว่าทำไมผมอยากมีพื้นในโยก็เกษตรกรบางคน เขาอยาก ปลูกไอเอิญมั่งมาเนี่ยอย่างนี้นะ คืออยากปลูกไอเอิญมั่งจะปลูกเรียนมาเนี่ย ห้ามโยกันได้ใช่ไหมครับ เบอร์มันในแรงว่าในป่าแก่ในป่าดิบแต่เล็ก บุนี้มันมาจากทั้งเบอร์บัวป่าแก่เป็นมันโยรวมกันได้นะ ไอ้โลกที่ว่ามันไปขึ้นป่ายางก็ มันเนี่ยมันก็เป็นโลกครับ มันก็โยรวมกันได้ใช่ไหมครับอะไร ถึงการจัดการแต่ว่าคือก็ที่เขารักกันก็วิจัย การที่ได้รับผล100%การจัดการร่วนเลย การโบ การจัดการเรื่องอื่นๆนั้นอะไรพวกนี้ มันจะกันได้ง่าย ถึงโบปามก็รู้อยู่แล้วว่า นอกจากได้โบกี้กงกี้ก้อยแล้วนี่ หลักๆแล้วคือของเขา โบปุ๋ยเคมีมันต้องกินปุ๋ยปีงตามเบิ้ลครับ นะครับ ก็ลองก้าวไปเลยในการจัดการปุ๋ยได้นะครับผมข้อมูลบนนี้คือก่อนเกษตรกรเราคือตรงควรจะรู้นะครับผม เบื้องต้นนั้นคือความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนั้นไม่ใช่ปลูกตุ่มมันไปเนี่ย คือ อยากได้ผลผลิตเตรียม100%นี่ก็ต่ำปลื้อไปเนี่ยก็ ตั้งคำถามแค่นั้นเองครับถึงเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในเอวไม่ จาก แหล่นู่นแหล่นี่ก็มาแหล่เรื่องความรู้ที่ว่าที่ให้พ้นหรือว่ารายได้รายรับ อนาคตของเราได้ครับผมข้อมูลพวกนี้เก็บไว้ได้เลยครับผม อันนี้ผมอยากแนะนำนะครับผมการ ทำไรแล้วแต่ที่ว่าเราอยากได้เบียร์ก็ต้องแค่หาข้อมูล ที่ให้เรารู้กันนะครับผม นี่ครับผม เลยการจัดการของเขาตัวนี้ คือตัวนี้ของ คุณวิรัตรัตนพันธ์ครับผมเกษตรกรเรานี่คือกว้าวไม่เอ้ยไม่คือต้องกว้าวครับผม คือเรียกไงว่าตอนเดียวของเขาคือมีไอ้นู่กินนิดเดียวของเขากว้าว กว้าวอย่างแรงคือ ก็บอกเลยว่าเขาเคยบอกว่า ใครว่าว่าก็บางคือก็ไม่ใจว่าไรนี่เพราะมันเป็นของเขาเองครับ มาแต่ว่าคือมันนัดแรงว่าถูกตอนก็คือนู่รถนอดรถจากนู่เป็นครับ1 ปี ถ้าตามมารถจากนู่กี่ปี จากเตียวประสบการณ์เตีย เดินแล่หรือว่าทำคลิปมัน ให้รอดไปร่องปีนะ คืออายุตอนนั้นนะผมร่องปีแต่ว่าการโปลกันปีนึง ปีคุณดูแลให้ใน1 ปี ดูแลให้ยายนู่กินแค่นั้นเองครับ การจัดการปลือทำปลือก็บอกว่า ผมตามมาเกษตรกรว่าทำปลือให้รอดจากนู่ทำปลืออะไรแต่แล้วแต่ว่าอย่าให้ โกนนี่รกนะครับผมต้องเขารกไม่ได้ครับ เดี๋ยวหนังต้อนเลยล่ะเลย ไม่ใช่วันหนึ่งต้องต้อนมดเป็นปั่นต้นนะครับผม ของเขาค่อยๆตั้มนะครับ เกษตรกรเราคือต้องมีความอดทน ให้มากนะครับผมถึงจะได้รับผลตามที่เขา ว่าไม่ใช่ก็ว่าตามเขาวิจัย เขาจะการเปื้อ ในส่วนบริเวณ รอบๆโกนภายในร่องเม็ดนี่ เขาก็วิจัยว่าอย่า ให้มันรกนะครับผม อย่างหน่อยนึง แสงแดดมันจะได้เข้าถึงการเจริญเติบโตมันดูดการทางกรอแรงการเจริญเติบโตของต้นมันใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็ค่อยๆต้น นี่มาวันนี้เดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวจะก้องก็มาหลาเลย ไม่ใช่ว่าคอยปล่อยให้เลยก็มาทุกวันนี่ วัน20-30 นาทีแล้วหลังจากเอ็นก็ ทำงานรักงานอื่นอยู่กันครับผม มาค่อยๆต้นมันเนี่ย ถึง เดี๋ยวไอ้อื่นๆนั้น ผมมาแล่วันนี้กับปลาหลักๆคือปลามาแล่หน้าตากันนะผมหน้าตาของเทระ นะ เนี่ย พอดีผมทำคลิปช่วงเย็นแล้วกันนะครับผม หน้าตาของเทระครับเพื่อใครเอาไปตัดสินใจเลือกได้นะครับผมปั่นปาล์มเดียวเยี่ยมมาปลูกนะครับปลายฝนแล้วผมเก็บปลูกนะครับผม เดี๋ยวน้ำไม่ท่วมเราปลูกไม่ได้นะครับผมจริงๆแล้วคือเขาจะลงการปลูกต้นไม้ครับ มาอนุบาลการเดือนกรกฎานะครับผมรับ ปั่นหน้าหรือว่าปั่นไม้มาปลูกนะครับผมเตรียมการ ถึงมาปลูกกลางฝนกัน อันนี้ตอนฝน ปลายฝนก็ต้องเกษตรกรเราก็ต้องโรนะครับผมการทำเกษตรของภาคใต้ อันนี้ เนี่ยผมเทนรา ปั่นปาล์มปั่นนึ่งนะครับผมที่ เขานิยมเอามาปลูกกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับผม อย่าลืมเข้าไปเลยคลิปย้อนหลังกันได้นะครับผม ปั่นปาล์ม ชนิดอื่นๆ ที่ว่า ช่อง108ได้ทำ คลิปไว้ เล่มั่งแล้วนะครับผม เนี่ยปีแรกที่มีการเริ่มเก็บเกี่ยว ของ สวนคุณวิรัตนพันธ์ ปีนี้ปีแรกนะครับผมเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับ ตรงนี้จำนวนออกหลายนะครับผมตอนนี้ก็เก็บ กลางหนึ่ง กลางแรงก็เก็บไปแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ2 ถึง 3 พันแล้วนะครับผมนั่นกี่แรกแล้วครับผมยงราคาปั๊มออกถึง7 บาทนะครับผม ดีว่าแต่งตุ่มนะครับผมใช่ไหม ปลูกอื่นได้มีแต่งระว่าง เนี่ยก็นี้ก็ลืมดอกกันละ เดี๋ยวทีนี้ผมมาจากมาไร คือโบเลี้ยงวัวมาตัดได้นะครับผม ก็ไม่ได้ห่วงนะครับผม นี่ครับผม รายละเอียดกล้อง พันปาล์มเทน่าเข้าไปเลยใน Google ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหา Link แปะเอาไว้ให้ เข้าไปเลยย้อนหลังได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมต้องก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมกันแล้วนะครับผมมีโอกาสได้ผมพยายามทำคลิป ของเกษตรกรเกษตรกรรมเรานะครับผมมาอัปเดตอะไรกับเรา วันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนลาครับผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดี ชาว108งานอดิเรกครับผม กิจกรรมที่เราไปทำอะไรกัน ช่วงเวลาว่างจากการ เลี้ยงวัว ผมเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง นี่ผมพาไปดู สวัสดีครับผม 108งานอดิเรก